5 อาหารครับที่จะทำลายตับของท่านไวแบบสุดๆครับ และผมบอกเลยตรงนี้ครับ เรามักทานกันโดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 อาหารครับที่จะทำลายตับของท่านไวแบบสุดๆครับ และผมบอกเลยตรงนี้ครับ เรามักทานกันโดยไม่รู้ตัว และมักนึกไปว่าสิ่งที่เราทานอยู่นั้น ดีต่อสุขภาพครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของตับเนี่ยผมบอกเลยว่าตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่แบบสำคัญมากๆ ซึ่งถ้าเราทานอะไรที่แบบไม่ดีต่อร่างกายไปเรื่อยๆเนี่ยตับจะโดนทำลายไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับและเมื่อตับโดนทำลายไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงแรกเขาจะเป็นไขมันเกาะตับหรือไขมันพอกตับนั่นเองครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงนาทีทองให้ท่านกลับเนื้อกลับตัวกลับใจได้ ตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่เป็นไขมันพอกตับ แล้วรักษาอย่างถูกวิธีเลือกทานอาหารอย่างถูกวิธีนะครับ ไขมันพอกตับจะหายได้ แต่ถ้าท่านปล่อยมันไปโอ้ฉันไม่แคร์โลกฉันไม่สนใจฉันมีชีวิตที่ดีเพราะปกติตอนเป็นไขมันพอกตับอ่ะมันจะไม่ค่อยมีอาการอะไรครับคือเหมือนคนมีชีวิตดีๆปกตินี่แหละ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไขมันพอกตับกลายไปเป็นตับแข็งเพราะเกิดการอักเสบซ้ำไปซ้ำมานะครับแบบนี้ย้อนกลับไม่ได้และเมื่อท่านเป็นตับแข็งครับสิ่งที่เสี่ยงตามมาคือมะเร็งตับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกันไว้ดีกว่าแก้นั่นเองนะครับอันตรายมากๆเลยนะครับผมมีเคสตัวอย่างอยู่เคสหนึ่งนะครับจะยกให้ดูนิดหนึ่งนะครับเคสนี้ครับเป็นเคสนะครับที่อยู่ในคลาส Ketogenic Diet ของผมนะครับคือเวลายกเคสมาให้ดูเนี่ยไม่ได้ไปบังคับให้มาเรียนด้วยนะเพียงแต่ว่าอยากจะให้ดูว่า มันสามารถ หายได้ถ้าเรานะครับทานอาหารเลือกทานอาหารอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ เคสนี้ครับมาในตอนแรกเนี่ยนะครับไปตรวจกับคุณหมอมานะครับอัลตราซาวด์มาปุ๊บนะครับไขมันเกาะตับเต็มไปหมดนะครับค่าตับนี่ขึ้นสูงชัดเจนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะต้องแบบมีการปรับปรุงตัวเองแล้วนะครับเพราะว่าน้ำหนักก็เริ่มขึ้นนะครับตับก็มีไขมันเกาะแล้ววันที่ไปเจอคุณหมออ่ะคุณหมอบอกว่า ไม่มียารักษานะให้ไปคุมอาหาร จบแค่นี้คุมอาหารอะไรคือคุมอาหารนะครับโดยส่วนใหญ่เราเวลาไปพบแพทย์นะครับไปเจอคุณหมอผลเลือดไม่ดีคุณหมอบอกว่าอะไรไปคุมอาหารใช่ไหมฮะคุมอาหารอะไรล่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ไงคุมอาหารอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเรื่องไขมันเกาะตับได้จริงๆนะครับผมบอกเลยครับนั่นคือ ketogenic diet หรือ low carb diet นะครับและการทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องนะครับอย่างเคสนี้นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่3เดือนครับ แล้วไปตรวจอัลตราซาวด์ซ้ำคุณหมอตรวจปุ๊บโอ้โห ตกใจครับตัวอัลตราซาวด์เนี่ยครับบอกเลยว่าไขมันที่เกาะตับนั้นหายไปแทบหมดแล้วเรียกได้ว่าแทบจะปกติและค่าตับที่เหมือนตับอักเสบนั้นก็กลับมาเป็นแบบเดิมรวมทั้งน้ำหนักลดไปรู้สึกจะประมาณ 5-7 กิโลนะครับก็ยินดีด้วยจริงๆนะครับคราวนี้ครับเราไปดูในรายละเอียดว่า5อาหารนะครับที่จะทำลายนะครับ ตับของท่านเพราะอะไรครับคือเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องรักษาตับอย่างไรโดยการเลือกทานให้ถูกต้องก็คือ ketogenic diet กับ low carb diet และการทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องและเราก็จะต้องรู้ว่าอะไรที่เราไม่ควรทานเพราะถ้าทานไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันจะ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะว่าอาหารที่เราทานเข้าไปนั้นทำลายเซลล์ตับของเราโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับโอ้โหจี๊ดจริงๆนะครับโอเคครับมาเจอกันครับอาหารชนิดที่1ครับนั่นก็คือผงชงโปรตีนต่างๆครับ ใช่ครับท่านฟังไม่ผิดครับผงชงโปรตีนที่ขายกันเต็มไปหมดเนี่ยนะครับที่มียี่ห้อต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น soy protein ก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับเช่น soy protein isolate ต่างๆหรือเวย์โปรตีนต่างๆไม่ว่าจะดีจะหรูหราแค่ไหนก็ตาม ผมไม่ได้บอกว่าไอ้ผงโปรตีนพวกนี้ ห้ามทานหรือไร้ประโยชน์ไม่ใช่เขามีประโยชน์ของเขาก็คือให้กับผู้ป่วยที่ทานอาหารไม่ไหว ก็คือเสริมโปรตีนผงเข้าไปแบบนี้โอเคนะครับผมจะไม่พูดไปถึงนักกล้ามที่ต้องการให้กล้ามใหญ่ๆมากๆแล้วออกกำลังกายอันนั้นเป็นปัญหาของเขานะครับก็แล้วแต่แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากมีสุขภาพดีผมไม่ค่อยแนะนำให้ทานพวกผงชงผงโปรตีนต่างๆสักเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะว่ากระบวนการผลิตต่างๆนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น highly processed หมายความว่าอะไรครับหมายความว่ามันผ่านกระบวนการต่างๆมามากนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่อาหารผ่านกระบวนการต่างๆมามากหรือผ่านการแปรรูปต่างๆไม่ใช่อาหารที่มาจากธรรมชาติอาหารพวกนี้จะไม่เข้ากับร่างกายของมนุษย์ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบทีละเล็กทีละน้อยมันไม่ใช่ว่าท่านกินเข้าไปทีเดียวแล้วท่านจะแบบช็อกอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่แต่ท่านกินเข้าไปทุกวันวันหนึ่ง3มื้อกินแทนมื้ออาหารนะครับแบบที่ขายผงชงกันอะแล้วก็บอกให้ทานแทนมื้ออาหารไปเลยนั่นแหละครับหนักเลยนะครับ ซึ่งมันมีปัญหาอย่างนี้ครับ เวลาเราทานผงโปรตีนหรือผงชงเข้าไปตลอดเวลาเนี่ย ตัวผงโปรตีนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาทำมาดีมาก ดีมากยังไง ดีก็คือว่าดูดซึมเร็วมาก พอดูดซึมเร็วมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือกระตุ้นอินซูลินรุนแรงมาก เมื่อไหร่ที่ท่านทานผงชงเข้าไป มันกระตุ้นอินซูลินไม่แตกต่างจากท่านทานน้ำตาลเลย ดังนั้นเมื่ออินซูลินโดนกระตุ้นบ่อยๆ ตับอ่อนทำงานหนักเรื่อยๆนะครับ การหลั่งอินซูลินก็จะมีปัญหารวมทั้งมีภาวะดื้ออินซูลิน เสี่ยงเป็นเบาหวานในอนาคต และระบบเผาผลาญมีปัญหาทำให้ตับเนี่ยนะครับเกิดการอักเสบเรื้อรังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าท่าน ป่วยท่านทานอาหารไม่ไหว การทานผงโปรตีนหรือผงชงต่างๆ อันนี้โอเคเป็นช่วงสั้นๆ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าท่านอยากจะสุขภาพดี อยากมีชีวิตที่เขาเรียกว่าเป็นปกติสุข อาหารที่มาจากธรรมชาติ ไม่ผ่านการปรุงแต่ง ไม่ผ่าน process ต่างๆ ไม่ผ่านกระบวนการมากมายนะครับ ก็จะดีต่อสุขภาพของท่านมากที่สุดนั่นเองครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่2ครับ นั่นก็คือน้ำตาลฟรุกโตสนั่นเองครับ เวลาฟังคำว่าน้ำตาลฟรุกโตสมันช่างแบบอะไรอะหมอ ฟรุ้งฟริ้งเหลือเกิน อะไรคือน้ำตาลฟรุกโตส คืออย่างนี้ฮะ น้ำตาลของเราเนี่ยมันก็จะมีเช่น กลูโคส ฟรุกโตส อะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดนะกาแลคโตสที่อยู่ในนมนะ แต่เอาว่าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่ใน1นะครับที่เขาเรียกว่า fructose corn syrup นะครับ เป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งที่อยู่ในพวกขนมถุงหรือว่าฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอาหารที่มาเป็น packaging แบบเป็นกล่องๆนะพวกนี้เป็นขนมพวกซีเรียลพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีพวก fructose corn syrup ใส่อยู่แบบนี้คือฟรุกโตสสูงมาก อันที่2คือผลไม้ต่างๆเนี่ยนะครับก็มีฟรุกโตสสอดแบบอยู่ข้างในเขานะครับน้ำตาลฟรุกโตสนะครับซึ่งไม่ได้ผมไม่ได้ห้ามทานผลไม้นะฮะผมก็ทานเพียงแต่ว่าถ้าท่านทานมากโดยแบบไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะฉันอยากจะกินทุเรียนทีละลูกแล้วฉันก็มโนไปว่ามันจะแบบดีต่อสุขภาพอ่ะท่านก็ลองคิดดูเอาเองแล้วกันว่าไอ้น้ำตาลเยอะๆมันจะดีต่อสุขภาพยังไงเพราะว่า เบาหวานมันก็เกิดจากท่านทานน้ำตาลเยอะๆนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องของผลไม้ก็ทานอย่างพอเพียงอย่างนี้ได้หรือน้ำตาลทั่วไปเช่นน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลพวกน้ำตาลทรายขาวเนี่ยก็มีฟรุกโตสผสมอยู่น้ำผึ้งนะครับก็มีฟรุกโตสผสมอยู่แล้วยังไงแล้วทำไมแล้วมีฟรุกโตสแล้วมันทำไมคืออย่างนี้ครับตับ ของเราเนี่ยนะครับ จะมีหน้าที่ย่อยสลายสารต่างๆในร่างกาย และไอ้เจ้าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถย่อยสลายได้เองต้องไปย่อยสลายที่ตับเท่านั้นดังนั้นเมื่อท่านทานน้ำตาลฟรุกโตสหรืออาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาลฟรุกโตสเยอะๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ fructose corn syrup ขนมถุงต่างๆนะครับผลไม้ที่มีรสหวานมากๆต่างๆในปริมาณที่มากจนเกินเหตุนะครับและน้ำตาลหรือน้ำผึ้งต่างๆนะครับที่มากจนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ตับของท่านทำงานหนัก ท่านทานวัน2วันนานๆครั้งมันไม่เป็นไรหรอก ท่านทานติดต่อกันทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วมีความคิดที่เชื่อว่ายิ่งทานผลไม้เยอะๆยิ่งดีนะครับ ความเชื่อที่ผ่านมา 50 ปี ซึ่งเราเห็นได้ว่า 50 ปีที่ผ่านมามีคนเป็นโรคเบาหวาน ความดันไขมันหลอดเลือด ต้องเปิดศูนย์หัวใจ ศูนย์สวนเส้นเลือดหัวใจเยอะขนาดนี้ทำไมคนเรามันถึงสุขภาพแย่ลง เพราะว่าเราอาจจะเข้าใจอะไรผิดกันมานานก็ได้เนาะก็ลองใช้ความรู้หรือว่าสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยตรึกตรองกันดูว่าอะไรถูกอะไรผิดก็แล้วกันนะครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่ 3 ครับ นั่นก็คือน้ำมันพืชนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ หรือว่าพวก canola oil นะครับ คือน้ำมันพืชส่วนใหญ่เนี่ยมักจะผ่านกระบวนการต่างๆนะครับ ที่ผ่านแบบเขาเรียกเยอะแยะมากเลยกว่าจะออกมาเป็นน้ำมันพืชให้ท่านทานได้เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมักเขียนว่าน้ำมันแปรรูปอ่ะ ท่านก็ดูอะไรเขียนแปรรูปอ่ะ ท่านก็อย่าไปทานเนี่ยมันแปรรูปมาไง มันไม่ใช่ธรรมชาติยังไง ถามว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติแล้วมันยังไง พอมันไม่ใช่มาจากธรรมชาติเนี่ย ตัวโอเมก้า 6 จะสูงกว่าโอเมก้า 3 เยอะมากๆ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่โอเมก้า 6 มันสูงอ่ะ ร่างกายของเราจะเกิดการอักเสบ ถ้าเราทานอาหารพวกนี้เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อร่างกายเกิดการอักเสบใช่ไหมครับ ตับก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เซลล์ตับก็อักเสบนั่นเอง ดังนั้นเมื่อทานพวกน้ำมันพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตับเราก็จะเกิดการอักเสบ ในที่สุดก็กลายเป็นไขมันพอกตับและตับแข็งตามมาในอนาคตนั่นเองครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่ 4 นะครับ นั่นก็คือมอลโตเด็กซ์ตรินนะครับ ท่านคงงงว่ามอลโตเด็กซ์ตรินมันคืออะไร ท่านอย่าไปคิดมากครับ มอลโตเด็กซ์ตรินเนี่ยมันก็คือแบบเหมือนคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งอะอารมณ์ว่ามันเป็นแป้งนั่นแหละนะครับ ซึ่งมอลโตเด็กซ์ตรินเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมในอาหารต่างๆ เยอะมากๆเลยที่เราทานอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวนะครับ เช่น protein powder หรือผงชงโปรตีนนี่แหละนะครับ ผงชงต่างๆ อันที่ 2 อาหารเสริมต่างๆ ส่วนใหญ่มักจะใส่มอลโตเด็กซ์ตริน ไม่ได้บอกว่าทุกอันนะครับ ท่านก็ลองไปดูว่าถ้ามันมีคำว่ามอลโตเด็กซ์ตรินอยู่ที่ฉลากอ่ะท่านอย่าไปทานเลยนะ ผมแนะนำนะ <laughs> อย่าไปทานเลย อันที่ 2 พวกโปรตีนบาร์ต่างๆ หรือว่าเจลที่กินหลังจากที่เราออกกำลังกายหนักๆนะครับ พวกนี้จะมีมอลโตเด็กซ์ตรินผสมอยู่ มอลโตเด็กซ์ตรินมันเลวร้ายยังไงนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังครับ ถ้าท่านรู้จักค่า glycemic index ก็คือค่าการแบบดูดซึมเข้าไปแล้วอินซูลินมันจะพุ่งขึ้นแค่ไหนเนี่ย ถ้าน้ำตาล มันมี glycemic index ประมาณ100เนี่ยนะครับมอลโตเด็กซ์ตรินเนี่ยนะครับทะลุจอไปเลยครับ มีค่า glycemic index เนี่ยประมาณ 110ถึง130 ซึ่งเยอะมากๆ แล้วมันส่งผลยังไง มันก็ส่งผลให้ร่างกายของท่านเนี่ยเกิดการอักเสบนะครับ เกิดการดื้อต่ออินซูลิน มีผลต่อทั้งตับ มีผลต่อทั้งหลอดเลือด มีผลต่อทั้งหัวใจ มีผลต่อทั้งไต คือมันมีผลแย่ไปหมดทั้งตัว แล้วท่านกินอาหารเสริมทุกวัน กินโปรตีนผงชงทุกวัน กินนู่นกินนี่ที่แบบมีมอลโตเด็กตินผสมอยู่ทุกวันน่ะ ท่านกำลังทำลายตับของท่านเอง เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า อย่าเลยนะจากใจเลยอย่าเลยนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่5ครับคงจะเรียกอาหารไม่ได้เรียกว่าเป็นส่วนผสมในอาหารแล้วกันนั่นคือผงชูรสครับผงชูรสเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างที่จะแอบมีปัญหาเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผงชูรสเนี่ยเวลาเราไปร้านอาหารโดยส่วนใหญ่เขาก็จะเติมนิดเติมนี่เติมหน่อยใช่ไหมคือถ้านานๆครั้งก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็เรื่องปกติมันจะไปหลบเลี่ยงได้ไงใช่ไหมอยู่ในชีวิตประจำวันมันก็ต้องเจอกันบ้างนะฮะแต่ถ้าเกิดเรากินทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพวกฟาสต์ฟู้ดพวกนี้นะครับอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารที่มาจากต่างประเทศแฮมเบอร์เกอร์ไก่ทอดหนังกรอบตามร้านลุงหนวดขาวทั้งหลายอ่ะเยอะแยะเนี่ยพวกนี้นะครับ ผงชูรสเพียบนะครับซึ่งตัวผงชูรสเนี่ยจะมีการกระตุ้นอินซูลินไม่ต่างกับน้ำตาลครับและจะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบทั้งร่างกายเลยถ้าท่านทานบ่อยมากๆไม่ว่าจะเป็นตับไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นเซลล์ต่างๆเอาง่ายๆว่าท่านจะแก่เร็วท่านจะป่วยเร็วเซลล์ของท่านมันจะแย่เร็วอ่ะมันจะไม่ใช่แค่ตับแข็งแหละมันจะหลอดเลือดมันก็แข็งไตมันก็เสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นานๆครั้งไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่อย่าใส่ผงชูรสทุกครั้งที่เราจะกินหรือไปร้านที่ใส่ผงชูรสเยอะมากๆนะครับบางครั้งเนี่ยอย่างผมเนี่ยถ้าไปเจอร้านที่มีผงชูรสเยอะๆกินปุ๊บเนี่ยเวียนหัวเลยนะครับซึ่งมันมีผลเสียครับนะครับเพราะนั้นก็ระมัดระวังแล้วกันหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงแล้วกันนะครับและนี่ก็คือ5อาหารครับที่จะทำลายตับของท่านอย่างรวดเร็วแบบสุดๆครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ โอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ5อาหารครับที่จะทำลายตับของคุณนะครับอย่างรวดเร็วแบบสุดๆนะครับอันตรายแบบสุดๆเลยนะครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับอาหารชนิดแรกนั้นก็คือผงชงนั่นเองนะครับผงชงโปรตีนนี่แหละครับที่ขายกันเยอะๆนะครับแม่ค้ามาฟังก็ด่าผมประจำนะฮะ <laughs> บอกต่อต้านตลอดนะฮะก็ส่วนตัวผมคิดว่ามันทำให้สุขภาพไม่ดีอะถ้าผมกินแล้วกันเอางี้แล้วกันนะครับผมพูดว่าถ้าผมรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพของผมผมมาเล่าให้ท่านฟังท่านจะเชื่อหรือเปล่าก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับ ผงชงโปรตีนต่างๆไม่ว่าจะเป็นผงโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับผงเวย์โปรตีนนะครับคือถามว่ามันมีที่ใช้ไหมมีสำหรับคนป่วยหรือว่าคนที่ทานอาหารไม่ค่อยได้คนขาดสารอาหารนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องการดูดซึมอันนี้มันจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดท่านทานทุกวันเพื่อลดน้ำหนักอย่างนี้ผมไม่แนะนำเพราะอะไรครับเพราะพวกผงพวกนี้เป็นผงที่ผ่านการ process สูงนะครับอะไรก็ตามที่ผ่านกระบวนการสูงๆจะทำลายเซลล์ของเราทำให้เซลล์เราเกิดการอักเสบเช่นเซลล์ตับเป็นต้นยังไม่พอครับอาหารพวกนี้ดูดซึมได้เร็วมากๆนะครับซึ่งจะทำให้ค่า glycemic index เนี่ยไม่ใช่ค่าไม่ได้ทำฮะมันมีค่า glycemic index ที่สูงมาก แล้วมันจะทำให้อินซูลินของเราเนี่ย spiking อินซูลิน spiking บ่อยๆคือพุ่งกระฉูดบ่อยๆเนี่ยสักพักหนึ่งท่านจะเป็นเบาหวานนะครับอันตรายมากจริงเป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งไตเสื่อมเป็นทั้งตับแข็งเป็นทั้งเยอะไปหมดเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ใครจะทานผงชงเพื่อลดน้ำหนักทานแทนมื้ออาหาร คิดดูให้ดีนะครับ ชีวิตท่าน ท่านตัดสินใจเอาเอง <laughs> นะครับมาต่อกันนะครับข้อที่2คือน้ำตาลฟรุกโตสครับอะไรก็ตามที่มีส่วนของน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งไม่ได้ห้ามทานนะครับเพียงแต่ว่าถ้าทานบ่อยเกินไปนะครับตับจะทำงานหนักมากๆเพราะว่าน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายในที่อื่นในร่างกายได้เลยย่อยสลายได้ที่ตับที่เดียวนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านทานน้ำตาลฟรุกโตสไปเยอะๆตับท่านก็จะทำงานหนักเกิดไขมันพอกตับและตับแข็งในอนาคตและน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ในไหนเช่นเขาเรียกว่า fructose corn syrup ครับอยู่ในพวกขนมถุงต่างๆพวกขนมกรอบแกรบต่างๆอ่ะพวกนี้จะมี fructose corn syrup เยอะนะครับอันที่2พวกผลไม้ที่มีรสหวานต่างๆนะครับจริงๆผลไม้ก็มีฟรุกโตสหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าเรากินไม่มากนักก็โอเคแต่ถ้าท่านกินทุเรียนทีเป็นลูกเป็นลูกอย่างนี้ผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ อันต่อมาครับ พวกน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลทรายขาวทั่วไปเนี่ยก็มีฟรุกโตสผสมอยู่ด้วยเพราะนั้นเนี่ยถ้าทานมากไปตับท่านก็มีปัญหาเช่นกันมาต่อกันที่อาหารชนิดที่3ครับนั่นก็คือน้ำมันพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันคาโนล่าพวกนี้นะครับเป็นน้ำมันที่ผ่านการแปรรูปค่อนข้างสูงมากดังนั้นเนี่ยเมื่อผ่านการแปรรูปที่ค่อนข้างสูงโอเมก้า6จะสูงเมื่อไหร่ก็ตามโอเมก้า6สูงโอเมก้า3ต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบไม่ใช่แค่ที่ตับอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่หลอดเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไตไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนในร่างกายจะเกิดการอักเสบและเสื่อมลงเร็วกว่าวัยอันควรนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วก็ เลือกทานแล้วกันนะครับ โอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่4ครับนั่นชื่อว่ามอลโตเด็กซ์ตรินครับมอลโตเด็กซ์ตรินเนี่ยนะครับเป็นส่วนประกอบของอาหารหลายชนิดที่เราทานกันอยู่แทบทุกวันแต่เราไม่รู้ตัวตัวมอลโตเด็กซ์ตรินเนี่ยนะครับข้อเสียของมันคือมีค่า glycemic index ที่สูงกว่าน้ำตาลทรายขาวอีกหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าน้ำตาลทรายขาวมีค่า glycemic index ประมาณสัก100เนี่ยมอลโตเด็กซ์ตรินมีค่า glycemic index ประมาณ110ถึง130ซึ่งเขาเรียกว่าทะลุชาร์ตกันไปเลยนะครับทะลุไปเลยดังนั้นเนี่ยถ้าท่านทานอาหารที่มีส่วนผสมของมอลโตเด็กซ์ตรินเยอะๆบ่อยๆท่านจะเกิดภาวะ insulin spiking ตลอดท่านจะเสี่ยงเบาหวานท่านจะมีการอักเสบที่ตับท่านจะมีการอักเสบที่หลอดเลือดนะครับแล้วมอลโตเด็กซ์ตรินมันซ่อนอยู่ในไหนอะ ผงชงครับ protein powder นะครับอาหารเสริมต่างๆนะครับ protein bar ต่างๆเจลที่เพิ่มพลังหลังออกกำลังกายต่างๆนะครับ ไม่ได้บอกว่ามีทุกอันนะครับท่านก็ลองอ่านป้ายดูแล้วกันอันไหนมีมอลโตเด็กตินผมก็ไม่แนะนำให้ท่านทานแล้วกันเนาะโอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่5ครับนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ ผงชูรสเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายนะครับไม่ได้แตกต่างจากมอลโตเด็กซ์ตรินเลยเพราะว่าค่า glycemic index สูงมากๆนะครับสูงไม่แพ้น้ำตาลทรายขาวเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านทานผงชูรสเยอะๆมันก็กระตุ้นอินซูลินนะครับเกิดการอักเสบของหลอดเลือดของตับของไตนะครับรวมทั้งเสี่ยงเบาหวานในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่าน อยากให้ตับของท่านเนี่ยสดใสอยู่กับท่านไปนานๆ ก็หลีกเลี่ยง 5 อาหารที่จะทำลายตับของท่านอย่างรวดเร็ว นั่นเองครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย